สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบนะครับต้นเล็กของหงสุวรรณนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมมา2อย่างนะครับหงสุวรรณนะครับแล้วก็หงเหินนะครับ สองต้นนี้นะครับที่คู่กันอยู่นี่นะครับก็คือหงสุวรรณนะครับ หลายคนนะครับยังแยกไม่ออกนะครับว่า ต้นไหนนะครับชื่อหงสุวรรณนะครับ ต้นไหนชื่อหงเหินนะครับ ท่านผู้ชมชมคลิปนี้นะครับจะ แยกออกทันทีนะครับว่าไหนคือหงสุวรรณอันไหนคือหงเหินนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นหงทองก็จะมีแบนกับกลมนะครับ อันนั้น ก็แยกกันออกอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เป็นบอนนะครับ ก็ หงสุวรรณนะครับท่านผู้ชมดู ที่เส้นของใบนะครับจะเป็นเส้นสีชมพูนะครับ ก้าน ลำต้นนะครับก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ จะออกลาย เป็นจุดเป็นจุดนะครับเหมือนกับขาไก่นะครับ ถ้าเป็นหงเหินนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับกระดูกของเขานะครับจะไม่มีสีชมพูนะครับ กระดูก ลายเส้นนะครับที่บนใบจะไม่มีสีชมพูเหมือนกับหงสุวรรณนะครับ แยก ได้ง่ายๆนะครับหาก ท่านไหนเคยเห็นหงสุวรรณหรือหงเหินนะครับก็จะดูได้นะครับ อันนี้นะครับ ก้านนะครับลำต้นจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นหงสุวรรณนะครับจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ต้นอ่อนอยู่นะครับหงเหินนะครับ เป็นสีเขียวนะครับลำต้นนะครับ ถ้าโตมาสักหน่อยนะครับก็จะออกสีดำๆนะครับ นี่นะครับเอามาวางเทียบกันนะครับ ซ้ายนะครับหงสุวรรณนะครับ กระดูกลายเส้นนะครับบนใบสีชมพูชัดเจนมากนะครับ ขวานะครับเป็นหงเหินนะครับ นี่นะครับเป็นจุดเป็นจุดอยู่นะครับ นี่คือต้น อายุประมาณไล่เลี่ยกันนะครับต้นอ่อนอยู่นะครับ นี่นะครับหากท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหงเหินหงสุวรรณนะครับ ดูแล้วนะครับก็จะอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ต้นประมาณนี้นะครับ หากเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับ ซื้อกันอยู่ที่ 700-800 นะครับท่านผู้ชมนะครับหงสุวรรณนะครับ บางเจ้าขายเป็นได้เป็นพันนะครับตอนนี้นะครับก็ ราคาก็ ต่ำลงเยอะเลยนะครับนี่เป็นต้นใหญ่นะครับ ของหงสุวรรณนะครับของผมเองนะครับ นี่ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่มี2ใบเล็กๆนะครับ ซื้อมาในราคา500นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมซื้อมาเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองใบเล็กๆนะครับ มาเลี้ยงนะครับ อันนี้ยังโตกว่านะครับ หงส์สุวรรณอันที่เห็นอยู่นะครับ แต่ โตมาก็ราคาลงแล้วนะครับโลแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หากท่านไหนสนใจจะเลี้ยงไว้ดูสวยๆงามๆนะครับ ก็ราคาตอนนี้จับต้องได้แล้วนะครับ หงส์สุวรรณนะครับ ก็ราคาต้นเล็กนะครับ ก็ 200-300ก็มีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อย่างหงเหิน ต้นขนาดนี้นะครับ3ใบผมซื้อมา200นะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงกระแสชายชนที่ พุ่งแรงนะครับ ใบละ 2,000 3,000 นะครับ ตอนนั้น ทำให้ราคาบอนสีนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ราคาพุ่งสูงขึ้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้กระแสบอนนะครับ อยู่ในช่วงหน้าหนาวนะครับ จะเป็นการยุบตัวนะครับ ก็ น่าจะ อยู่ในเรียกได้ว่าอยู่ในขาลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมนั้นนะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ เลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ที่ชื่นชอบบอนสีนะครับ กดติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมจะนำคลิปดีๆนั้นนะครับ มาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ